ถึงเวลาแล้วสินะที่ทางแพรวพราวแสงทองจะมีความสุข FC ออกมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ กับการมีแฟนอย่างเป็นตัวเป็นตนแล้วที่การเปิดตัวในเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่ว่าล่าสุดนี้เลยทางแพรวพราวแสงทองได้ออกมาร่ายยาวหวานจ้วย ถึงทางพระเอกซันวงศธรทำให้ FC เหล่า FC หลายๆ คนเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันกับการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้ ทิ้งอดีตที่มันไม่ดีออกไปแล้วเริ่มต้นใหม่กับอนาคตที่มันสดใสค่ะ คือต้องบอกเลยว่าแพรวพราวได้มีการออกมาโพสต์ไว้ในเรื่องแบบว่าพูดถึงซันวงศธรนั่นแหละ บอกว่าสองคนนี้เราสองคนนะไม่ค่อยหวานหรอก งอนกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง ถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง พูดดีบ้าง ปากเสียบ้าง เป็นธรรมชาติของมนุษย์ ทุกคนมีข้อดีและข้อเสีย ข้อดีใครก็ยอมรับกันได้ แต่ข้อเสียมันยากที่จะยอมรับหากเราไม่เปิดใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เราได้ตัดสินใจที่จะอยู่ร่วมกัน คือการยอมรับในข้อเสียของกันและกัน พร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุง ผิดก็ขอโทษและขอบคุณที่เขาขอโทษก่อนทุกครั้งไม่ว่าจะผิดหรือถูก ขอบคุณที่เดินเข้ามาเติมเต็มพร้อมจับมือเคียงข้างทุกเรื่องราว ปัญหาต่างๆ ทั้งความสุขความทุกข์ ต่อไปนี้คือการเริ่มต้นใหม่ สู้ไปด้วยกันในทุกๆอย่างนะซันแพรวนะคะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกโพสต์หนึ่งที่การันตีแล้วว่าแพรวพราวแสงทองพร้อมแล้วที่จะเดินออกไปข้างหน้า ก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ โดยที่ไม่มองหันมาแบบว่ากลับหลังในทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ การยอมรับในข้อดีกันเขาก็บอกแล้วว่าทุกคนข้อดีมันรับได้หมด แต่ซันสามารถรับข้อเสียแพรวพราวได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกอย่าง โดยเฉพาะรับแบกรับความทุกข์กับปัญหาดราม่าที่มันเกิดขึ้น แบกรับดราม่าช่วย แบกรับคนด่าช่วย แบกรับคนปั่นช่วย ในตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เข้ามาเติมเต็มให้กับแพรวพราวแสงทอง เขาบอกไว้แบบนี้ บอกว่าชีวิตรู้สึกเติมเต็ม แล้วก็ตั้งแต่มีเขาก็มีความสุขขึ้นเยอะนะคะ ก็บอกแบบนี้ แล้วก็ด้วยความที่แพรวพราวเจอปัญหาตัวคนเดียวมาเยอะมานาน พอมีคนเข้ามามันก็ไม่แปลกที่มันจะไวในเรื่องการแต่งงาน มันเหมือนคนแบบว่า คนกำลังจะล้มอ่ะแล้วมีคนมาดึงขึ้นอ่ะเขาก็ต้องคว้าไว้อยู่แล้ว และบัดที่นี่มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่เร็วคนที่ใช่มาในเวลาที่เหมาะสมในการขอแต่งงาน การออกมาร่ายยาวในครั้งนี้ถือว่าเป็นการชัดเจน เปิดชัดเจนแล้วว่าต่อไปนี้เขาสองคนจะเดินไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่คู่จิ้นอีกต่อไป ไม่ใช่คนร่วมงานอีกต่อไป แต่คือฐานะอนาคตคำว่าสามีและภรรยาค่ะ คนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็บอกว่าน่ารักและก็อบอุ่นเติมเต็มกันได้ดีมากๆ ยินดีด้วยนะคะ ขอให้น้องทั้งสองจับมือกันไปร่วมกันสร้างผลงานไปด้วยกัน จะทำอะไรก็ขอให้ชัดเจนทุกอย่างให้ปัญหาของฉันและของเธอ ชีวิตคู่ที่ผ่านมาคือบทเรียน วันนี้แหละวันดีคอยเป็นกำลังใจแล้วก็แฟนคลับก็ถือว่าอยากเห็นรอยยิ้มของแพรวพราวมานานแล้วเหมือนกัน รอยยิ้มที่แบบว่าเป็นความสุขจริงๆนะคะ เต็มไปด้วยความสุขไม่ใช่แค่รอยยิ้มจากหน้าที่ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสุข หลังจากที่เมื่อคืนนอนไปพร้อมกับความสุข นึกภาพไปยิ้มไปขนาดไม่เกิดกับตัวเรายังมีความสุขได้ขนาดนี้ ถือว่าเป็นวันแห่งความสุขของเราเหล่า FC ที่รอวันนี้มานานมากๆ มีความสุขบ้างทุกข์บ้างเป็นเรื่องธรรมดาของคนสองคนค่ะ แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีกับความน่ารักครั้งนี้เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน น้ำตาลไม่หวาน น้ำตาลยังไม่หวานเท่าเลยสำหรับคู่คู่นี้เพราะเมื่อคืนหลังจากที่มีการสวมแหวนขอแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีการไปทานข้าวกันต่อนะคะ อยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งก็มีการถ่ายรูปร่วมกันเปลี่ยนลุคใหม่ด้วยเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เห็นในไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้วก็มีคนตัดมาลงก็พูดหลายๆอย่างนะคะ ในเรื่องทุกๆอย่าง การเก็บหอมรอมริบกันเก็บเงินด้วยกัน แล้วเมื่อวานก็ได้ยินแบบว่ามันมีประโยคนึงที่ซันวงศธรพูดกับแพรวพราวตอนกอดกันบอกว่าจะขออยู่เคียงข้างแล้วก็แบบว่าจะรักแพรวพราวแล้วก็รักลูกรักครอบครัวแพรวพราวเหมือนที่รักแพรวพราว ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำจากปากซันวงศธรแล้วก็เมื่อเช้าที่ผ่านมาก็เป็นอีกข่าวดีข่าวหนึ่งในการออกมาประกาศลั่นชัดเจนว่าที่ดินข้างบ้านของแพรวพราวแสงทองอยู่ที่รังสิตปทุมธานีนั้นคือที่ดินที่ร่วมสร้างด้วยกัน เก็บหอมรอมริบมาด้วยกันโดยการ ถ่ายวอล์ก คอนเสิร์ตค่ามาลัยค่าด้อมต่างๆนะคะ การไลฟ์สดต่างๆเก็บไว้ที่แพรวพราวเพื่อที่จะเอามาซื้อที่ดินตรงนั้น นี่ก็เป็น สมบัติชิ้นแรกที่ใช้ชื่อร่วมกันกับซันวงศธรนั่นเองค่ะซันกับแพรวใช้ชื่อร่วมกัน ก็ไม่ได้แบบว่าแบ่งแยกกัน แล้วก็ สมบัติใครสมบัติมันก็คือถ้าพูดตามตรงถ้าจดทะเบียนสมรสจริงๆก็เป็นสินสมรสนะคะ ไม่ใช่ทรัพย์สินที่หามาก่อนสมรสนะคะ ทุกคนก็เป็นสินสมรสร่วมกันนั่นเองค่ะสำหรับสองคนนี้นะคะ แล้วก็สามารถไปดูได้วันนี้ก็มีการปล่อยเพลงเพลงหนึ่งออกมาเป็นเพลงที่ซันวงศธรเนี่ย เอาไว้เป็นวันพิเศษให้กับแพรวพราวแสงทองนะคะ ทุกคน เพลงเพลงนี้เป็นเพลงของพิเศษวันสำคัญ เป็นเพลงพิเศษวันสำคัญนะคะ ที่ซันวงศธรตั้งใจ เพลงนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังฝ่าฟันแล้วก็สู้มอบให้กับแพรวพราวครับ เพลงวันพิเศษแต่งโดยแคมป์คำเตยเรียบเรียงโดยพานุวัฒน์สิงห์สนั่นนะคะ สามารถเข้าไปดูได้หน้า Facebook ของซันวงศธรได้มีการแปะลิงก์ไว้ให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในช่อง YouTube สามารถพิมพ์เข้าไปเลยจับมือไป ได้บอกนะคะ จับมือกันไปได้บอก เป็นเพลงของซันวงศธรที่ตั้งใจที่จะมอบให้กับแพรวพราวแสงทองค่ะ ปล่อยออกไปแล้วในช่องแพรวพราว PP Music Official นั่นเองนะคะ ทุกคนสามารถไปดูได้เลยนี่ค่ะ เปิดให้ฟังไม่ได้นะ มันจะติดลิขสิทธิ์แต่ว่าไปดูได้นะคะ พิมพ์เข้าไปเลยเพลง จับมือกันไปได้บ่อซันวงศธรค่ะ ที่ตั้งใจที่จะมอบให้กับว่าที่เจ้าสาวแพรวพราวแสงทองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เชื่อว่าผู้ชายคนนี้มีความตั้งใจที่จะก้าวเข้ามาในชีวิตผู้หญิงคนนี้จริงๆ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องทุกๆอย่างที่เกิดดราม่าขึ้นมาเขาก็กล้าที่จะแบบว่ายืนหยัดอยู่กับแพรวพราวแสงทองก็ถือว่าชัดเจนแล้วกับการที่ เขาตั้งใจเข้ามาหาผู้หญิงคนนี้ด้วยใจจริงด้วยใจบริสุทธิ์ ในเรื่องสมบัติที่หลายๆคนเป็นประเด็นหรือว่าอะไรก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเขาเองนะคะ ทุกคนสมบัติพัสถานเราไม่รู้กับเขา สิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือความสุขหน้าจอเนี่ยที่เราได้เห็นแค่นี้ก็พอแล้ว อนาคตต่อไป เชื่อว่าเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแพรวพราวแสงทองคงจะมีความสุขแล้วก็เผยโมเมนต์ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวออกมาให้เราได้รับชมรับฟังแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบวันแต่งนะคะ ตอนนี้พระเอกกำลังเก็บเงินอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะแต่งวันไหนนะคะ ก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไป แต่ถ้า FC หรือว่าใคร support ก็เชื่อว่าน่าจะได้แต่งเร็วๆนี้นะคะ ทุกคนก็รอดูกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ยินดีอีกครั้งหนึ่งกับความสุขครั้งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ของทางแพรวพราวแสงทองค่ะ